สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆ ทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ 1-3 เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนายซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆสักประมาณ1นาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับพร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับหรือมีความเร่งรีบหรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลังซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับพ.ศ.อะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้า เสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลข ที่ พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับ ออกมาหนึ่งหมายเลข และก็ เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่ง ได้เลขอะไรก็ ขอให้ดูเลขนั้นนะครับ ในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับ ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆ ให้กลับมาเริ่ม เลือกหมายเลข ที่ท่าน นึกขึ้นในใจในจิตนะครับ แล้วก็ ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการ เลือกหมายเลข ขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีในการทำนายดวงชะตาชีวิตประจำวันสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ท่านได้หมายเลข4นะครับหมายเลข4
ใบที่ 4 เลขนำโชค 768 ใบที่ 4 นี้ไซร้เหมือนไกลคู่ มิได้รู้ยามพบประสบสอง เหมือนลูกไก่ฝูงเดียวเที่ยวคะนอง ตัวหนึ่งต้องจากไปเสียไกลกัน ต่อนานจึงจะพบประสบพัก ได้ร่วมรักปรีเปรมเกษมสันต์ จะทำการสิ่งใดพร้อมใจกัน แต่ข้อนั้นทายไว้ในนี้ว่า อย่าดำเนินเดินหน้าท่านว่าร้าย เราต้องหมายตามหลังระวังหนี เหมือนพระจันทร์ ร่อนเร่ในเมฆี อาทิตย์หนีอัสดง รีบลงดิน ถามคนเจ็บว่าหายสบายใจ ถามโชคชัยในคดีที่ตัดสิน คงชนะเด็ดขาดปราดมลทิน ได้ยลยินแต่สิ่งให้ใจสบาย อันความหวังตั้งไว้ไม่นานนัก ถามลูกรักในครรภ์เหมือนมั่นหมาย ว่าคงจะรู้เห็นได้เป็นชาย จบทำนายใบที่สี่เท่านี้เอย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านในวันอังคารนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีในครั้งนี้ท่านสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข8นะครับ หมายเลข8
ใบที่8เลขนำโชค 679 ใบที่8นี้ไซร้แม้นได้สม คงชื่นชมสุขีเป็นที่สอง เปรียบเหมือนต้นพฤกษามณฑาทอง รากแก้วต้องขาดไปอยู่ไม่ทน เวลานี้ก็แล้งแม้นแบ่งรับ จงเปลี่ยนกลับย้ายที่จึงมีผล ถามของหายหายากลำบากตน ถามถึงคนเคียงคู่ไม่สู้ดี แม้นถามเรื่องเป็นความควรขามเข็ด ไม่สำเร็จสู้ยากต้องบากหนี ถามหาลาภเล่าไซร้ไม่สู้ดี อัญชลีตั้งใจใหม่เถิดเอย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการทำนายชีวิตประจำวันดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ในการเสี่ยงเซียมซีขอท่านได้รับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข19นะครับ หมายเลข19
ใบที่19เลขนำโชค 35 ใบที่19มีความสุขสิ้นทุกข์ร้อน ท่านสุนทรจริงจังดังว่าขาน จะปราศทุกข์สุขใจให้เบิกบาน อยู่ทุกทิวาราตรีไม่มีเลือน จะหวังลาภอาจสมอารมณ์ปอง ทั้งคู่ครองดีกระไรใครจะเหมือน ลาภหรือคู่สู่แน่ไม่แชเชือน ใน3 เดือนนิสัยไม่คลาดคลา แม้เป็นความก็จะชนะเขา ความของเราจะเป็นต่อในข้อหา ถามตามญาติลูกหนี้หนี พักตรา ขอทายว่าคงประสบพบยินดี จะสู่ถิ่นฐานใดไม่ตกอับ คนจะนับหน้าพร้อมน้อมศักดิ์ศรี ยิ่งแก่ตัวยิ่งเพิ่มเสริมความดี จบใบนี้ว่าประเสริฐเลิศนักแล
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ในการทำนายดวงชีวิต ประจำวัน สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข3นะครับ หมายเลข3
ใบที่3เลขนำโชค 975 ใบที่3ความยากลำบากล้น จะทำการก็ป่วยการรำคาญตน ว่ามีคนปองร้ายไม่วายวัน ถึงกินอิ่ม นอนหลับก็กลับทุกข์ ไม่มีสุขสักเวลาแทบอาสัญ แต่ถามเรื่องเป็นความไม่คล้ามกัน คงผ่อนผันสู้ได้เป็นไรมี จะไปหาผู้ใดก็ไม่ยาก ถามลูกหนี้ที่จากพลัดพรากหนี ว่ายังไม่พบกันในทันที หาลาภนี้ก็ยากลำบากกาย ถามเรื่องคู่สู่สมภิรมย์ภักดิ์ ว่าร้ายนัก ฟั่นเฟือนไม่เหมือนหมาย จงสงบไว้ก่อนผ่อนพักกาย หมดคำทำนายที่3จบความเอ่ย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซี ในการทำนาย ดวงชะตาชีวิตประจำวันของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ของท่านที่เกิดในวันศุกร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ท่านได้หมายเลข 27 นะครับ หมายเลข 27
ใบที่ 27 เลขนำโชค 975 ใบที่ 27 ความว่าเพตราใหญ่ ซึ่งแล่นไปในมหาชลาสิน ขนบรรทุกสินค้าอยู่อาจิน ไม่หมดสิ้นมีสุขทุกคืนวัน ใครเสี่ยงได้ใบนี้ว่าดีนัก ลาภนั้นจักเนืองนองเป็นของขวัญ จะค้าขายก็มีผลดีครัน อย่าได้พลันความคิดตามจิตปอง แม้นถามถึงหาชู้ เนื้อคู่สร้าง ประเสริฐอย่างแสนดีไม่มีสอง จะสมเนื้อสมรักสมศักดิ์ครอง ไม่มีหมองคงสุขทุกเวลา ถามคนเจ็บว่าคลายจะหายขาด ข้อวิวาทเรื่องเป็นความตามกล่าวหา เขาแพ้เราย่อยยับอับปรา เสี่ยงสาราใบนี้ดีนักเอย
สำหรับการเสี่ยงเซียมซีเพื่อทำนายชีวิตดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับต่อไปท่านได้หมายเลข 18 นะครับ หมายเลข 18
ใบที่ 18 เลขนำโชค 9219 ใบที่ 18 พยากรณ์สุนทรเฉลย ด้วยกุศลบุญเคยสร้างไว้ปางก่อน มาเพิ่มพรแก่ชีวิตให้สมหมาย จะน้อมนำให้สบายและเบิกบาน ท่านจะมีถิ่นฐานบ้านสำนัก และยศศักดิ์สิ่งห้อมพร้อมสมาน ทั้งข้าทาสอีกทรัพย์สิงคลาน ทุกแรมวานสุขนี้ไม่มีคลาย เปรียบเห็นเช่นพระยาราชสีห์ซึ่งล้วนมีบริวารนั้นมากหลาย คอยพิทักษ์รักร้อมอยู่รอบกาย จะมิวายสุขซาบอาบทรวงเอย
สำหรับ การเสี่ยงเซียมซีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปท่านได้หมายเลข23นะครับหมายเลข23
ใบที่23เลขนำโชค1 3 4 3 3 4ใบ23ความว่า เพตราใหญ่ ซึ่งแล่นไปในมหาชลาสิน ขนบรรทุกสินค้าอยู่อาจิน ไม่หมดสิ้นมีสุขทุกคืนวัน ใครเสี่ยงได้ใบนี้ว่าดีนัก ลาภนั้นจัก เนืองนองเป็นของขวัญ จะค้าขายก็มีผล ดีครัน อย่าได้พรั่นความคิด ตามจิตปอง ถ้าจะถามหาชู้เนื้อคู่สร้าง ประเสริฐอย่างแสนดีไม่มีสอง จะสมเนื้อสมรักสมศักดิ์ครอง ไม่มีหมองคงสุขทุกเวลา ถามคนเจ็บว่าคลายจะหายขาด แม้นวิวาทเป็นความตามกล่าวหา จะชนะสมถวิลดังจินดา ดังสารากล่าวแจ้งแถลงเอ่ย สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องที่นำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทางช่อง YouTube นะครับซึ่งเราจะ มีการนำเสนอการเสี่ยงเซียมซีทุกวันนะครับเพื่อทำนายดวงชะตาของท่าน ฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่าน ทำการ เสี่ยงเซียมซีด้วยจิตที่มีสมาธินะครับ การเสี่ยงเซียมซีถือเป็นการดูดวงแบบเสี่ยงทายนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการทำนายแบบคำนวณวันเดือนปีและวันเกิด การดูดวงแบบเสี่ยงทาย แบบเสี่ยงเซียมซีนั้น จะใช้สมาธิจิตสื่อถึงเครื่องมือ ซึ่งในที่นี้ก็คือเซียมซีนะครับ ซึ่งทางช่องเราได้เตรียมไว้ให้แล้ว การเสี่ยงทายในแต่ละครั้งผลอาจจะไม่เหมือนกันนะครับความแม่นยำของคำทำนาย ขึ้นอยู่กับความตั้งใจและสมาธิจิตขณะนั้น ดังนั้นการตั้งจิตอธิษฐานและสมาธิ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ สำหรับการเสี่ยงเซียมซีแนะนำให้เลือกคำถามไว้ในใจที่จะถามเป็นข้อๆทีละคำถามนะครับ ควรเลือกเฉพาะที่สำคัญ 1-3 เรื่องนะครับ หากคำทำนายของท่านออกมาไม่ดี ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเสี่ยงเซียมซี อีกครั้งนะครับ สำหรับ ทางช่องของเรานั้นก็ได้เตรียมการไว้ให้ทุกท่านนะครับ มีทั้งเลขนำโชคและคำทำนาย ซึ่งท่านก็สามารถไป พินิจพิเคราะห์ตีความ นะครับสำหรับคำทำนายที่เราได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งก่อนเสี่ยงทายเซียมซีขอให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ โดยหลับตาหายใจเข้าออกลึกๆ สักประมาณ1 นาทีนะครับ หรือจนรู้สึกว่ามีจิตที่สงบแล้วนะครับ พร้อมสำหรับที่จะเสี่ยงเซียมซี ค่อยเริ่มเสี่ยงทาย หากท่านไม่สะดวกในเรื่องของเวลา นะครับ หรือมีความเร่งรีบ หรือมีภารกิจอื่นที่จะต้องทำนะครับ หรือแม้แต่มีเสียงดังรบกวนไม่มีสมาธิทางเราก็แนะนำให้ เสี่ยงทายในภายหลัง ซึ่งจะได้ผลดีกว่านะครับ เมื่อใจสงบจิตสงบเป็นสมาธิดีแล้วนะครับ ให้ตั้งจิตอธิษฐานระลึก เสมือนท่านอยู่ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็น วัดศาลเจ้าหรือสถานที่สำคัญที่ท่านเคารพนับถือนะครับ แล้วจึงอธิษฐาน ดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของท่านนะครับ เกิดวันที่ เดือนอะไรนะครับพ.ศ.อะไร ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือนะครับ โดยบอกชื่อของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ และอธิษฐานว่าขออาศัยบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดดวงชะตาเพื่อทำนายเสี่ยงโชคให้ข้าพเจ้า เสี่ยงดวงให้ข้าพเจ้า บอกกล่าวเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นผ่านเซียมซีนี้ด้วยเทอญนะครับ และหลังจากนั้นก็ตั้งจิตอธิษฐานเพ่งระลึก ถึงเรื่องราวบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคำถาม แล้วให้ เลือกหมายเลข ที่ พินิจพิเคราะห์ขึ้นในใจของท่านนะครับ ออกมาหนึ่งหมายเลข และก็ เลือกดูคำทำนายในช่องของเราได้เลยนะครับ ซึ่ง ได้เลขอะไรก็ ขอให้ดูเลขนั้นนะครับ ในคำทำนายเรื่องนั้นๆ เป็นเรื่องคำทำนายโดยรวมนะครับ ว่าดีหรือไม่อย่างไรนะครับ หากต้องการถามคำถามอื่นๆ ให้กลับมาเริ่ม เลือกหมายเลข ที่ท่าน นึกขึ้นในใจในจิตนะครับ แล้วก็ ดูคำทำนายอีกครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการ เลือกหมายเลข ขอให้มีจิตสงบเป็นสมาธินะครับ